วันนี้เรามาเรียนเรื่องของการ ball feeling นะครับ ball feeling ก็จะเริ่มที่ 4 ท่าวันนี้นะครับเชิญครับ แตะบนหลังบอลนะครับ เพื่อที่จะสร้าง ความคุ้นเคยกับฟุตบอลนะครับช้าๆก่อนนะครับแบบนี้ ครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวายกแขนขึ้นมานะครับ ซ้าย ขวา ได้แล้วนะครับ เราก็จะทำการเป็น footwork นะครับ ก็คือให้กระโดดขึ้นนะครับ แขนไปพร้อมๆกับแขนนะครับ แบบนี้นะครับ ได้ footwork เรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นการเคลื่อนที่นะครับ ตามนะครับ ช้านะครับ เริ่มที่อยู่กับที่ก่อน ก็คือใช้ เท้าข้างใน ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา แบบนี้ก่อนนะครับ ลองทำดูนะครับ ช้าๆนะครับ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ให้ใช้หัวแม่เท้าสัมผัสบอลนะครับ ยกแขนขึ้นมาเพื่อสร้าง balance นะครับ โอเคครับทำได้เป็นแล้วนะครับ ก็ทำการ footwork นะครับ ยกแขนขึ้นมาตามองข้างหน้านะครับ ใช้หัวแม่เท้าสัมผัสบอล control บอลอยู่ระหว่างขา ครับตามมองข้างหน้า แบบนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เคลื่อนที่นะครับ ไปข้างหน้าและถอยหลัง ทำตามนะครับปึ๊บ ช้าๆสั้นๆถี่ๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถอยหลังครับ บอลอยู่ระหว่างขา control บอล หยุดครับสัมผัสบอลด้วยฝ่าเท้า เหยียบปัดนะครับ เหยียบแล้วปัด เหยียบแล้วปัด ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ยกแขนขึ้นมาเพื่อสร้าง balance ขวา ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย แบบนี้ครับ ลองทำดูครับ เมื่อทำได้แล้วนะครับ ก็เป็นการท่า footwork นะครับ ใส่ step เข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ครับ ลองทำดูครับ เสร็จแล้วนะครับ เราคล่องแล้วเราก็จะเคลื่อนที่นะไปข้างหน้าในการเหยียบปัด ถอยหลัง เหยียบปัดเช่นกันครับ ลองทำดูครับ